สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเดียนะคะ ที่โชว์รูมของเราเลย Suzuki APY สาขาราชเทวีใจกลางเมืองแห่งนี้นะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ Suzuki Celerio รุ่น GX สีเทาคันนี้เตรียมส่งมอบบ่ายสองนี้นะคะ ที่สน.ลุมพินีของของพี่ปีชา คุณตำรวจ เดี๋ยวจะมารีวิวรอบคันให้ดูนะคะว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง คันนี้เลยคือลูกค้า request บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยรถคันนี้พี่เอาไว้สำหรับจ่ายตลาดเท่านั้นอยากได้เรียบๆแต่ขับได้ประหยัดน้ำมันและราคาถูกราคาแบบคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เรียบๆเลยด้านข้าง คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทราคาถูกมาก มาดูว่าทำไมถึงอยากเอาคันนี้ไปจ่ายตลาด บริเวณภายในค่ะการใช้งานไม่ว่าจะขนของหรือว่าจะนั่งไปได้นะคะรถไม่ได้แคบจนเกินไปรถของเราก็คือมีพื้นที่กว้างมาก สำหรับแบบอ่ะสายขนพี่พิชาบอกว่าอยากเอาไปขนของไปจ่ายตลาดเนี่ยค่ะพับเบาะขนของได้จุกๆเลยพับหกสิบ สี่สิบได้ด้านหลัง ขนของได้คนนั่งอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะอันนี้ ก็ โปรโมชั่นออกรถคันนี้นะคะถ้าใครสนใจใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับ Celerio ตัวท็อปรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกันว่าทำอะไรบ้าง ก็ภายในคันนี้นะคะก็คือกระจกก็จะเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นตัวท็อปที่ติดมาให้เพิ่มเติมก็จะเป็นกล้องนะคะกล้องมองหน้าแล้วก็ กล้องหลังอ่ากล้องหลังแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยค่ะ สำหรับรุ่นนี้เราจะมีหน้าจอมาให้อยู่แล้วก็คือไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลย สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ฟัง YouTube อะไรได้หมดเลยค่ะ จะบอกว่ารถที่ราคาถูกและดีขนาดนี้โอ้โหต้องเป็นวินาทีนี้นะคะต้องยกให้ Suzuki Celerio ค่ะ เพราะว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ถามมาว่าเอ้ยทำไม Suzuki ยังไม่มีรถไฟฟ้านี่แหละค่ะของเราเน้นนะคะความเรียบง่ายเพราะว่า ระบบอะค่ะมันยังไม่เสถียรมีข่าวขึ้นรถยกทุกวันมันคือ เขาเรียกว่ามันคือฝันร้ายของการซ่อมบำรุงทีมช่างเราไม่ได้มีแบบความชำนาญหรืออะไรขนาดนั้นอะไหล่ก็ค่อนข้างที่จะยังแพงอยู่แบตเตอรี่ลูกหนึ่งห้าหกแสน ซื้อคันนี้ได้เป็นคันเลยนะคะได้ทั้งคันจะบอกว่าซื้อรถใหม่ได้ทั้งคันสำหรับราคาแบตเตอรี่และอีกอย่างค่ะการเสียเวลาในการไปจอดปั๊มจอดรอที่ชาร์จแย่งกันไปต่อคิวมันทำให้เราเสียเวลาทำมาหากินเสียเวลาไปกับการที่แบบต้องไปนั่งรออะไรก็ไม่รู้ในการเดินทางมันต้องเผื่อเวลา มากขึ้นนะคะสำหรับ ใครที่แบบ บอกว่าเอ้ยเนี่ยแหละ อันนี้คือเหตุผลที่เรายังไม่มีรถไฟฟ้านะคะ ถ้า สาม ข้อนี้นะคะ แก้ได้เมื่อไหร่เมื่อนั้น ซูซูกิทำรถไฟฟ้าแน่นอน เดียมั่นใจ นะคะ ฝากด้วยโปรโมชั่นนี้นะคะ ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพันห้าร้อย ถ้าใครสนใจโทรหาเดียได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง โทรมานะคะ สวัสดีค่ะ